<coughs> บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ครับมาถึงคำถามแต่ว่าพี่น้องถามเข้ามาในเพจอะไรก็สนใจอยากรู้
ครับ
เกี่ยวกับปัญหาผู้หญิง พอเรื่องผู้หญิงนี่รู้สึกว่าหลายๆท่านสนใจนะพ่อนะ
ครับ
ถึงก็ถามกันมาเยอะผมหน้าที่ที่ว่าเป็นคนคอยถามบอก็นำเรื่องนั้นมาถามเราพอทุกคนเนี่ยติดตามเพจก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรานี่ก็หลายคนนะพ่อนะที่ว่า ติด แล้วก็เข้าใจทำดีละแล้วก็เอาไปปฏิบัติเราก็ทำดีละด้วยนะ ก็มีประเด็นแต่ว่า เกี่ยวกับผู้หญิงแต่ดัดฟันมาบอก
ครับครับ
ก็ผู้หญิงดัดฟันนี่เมื่อไม่มีสามีเราไปดัดฟันนี่มันไม่ได้
ครับ
มันก็ความแต่พอมีสามีปุ๊บ เราขออนุญาตสามีอีเซน มันก็ได้ มีประเด็นก็พี่น้องว่าอ้าวในเมื่อผู้หญิงดัดฟันไม่ได้มันน่าจะไม่ได้ทั้งเพศเลยอ่ะมันไม่น่าจะมีขอบเขตแบ่งแยกกับมัน
ครับ
ก็เลยเป็นประเด็นที่เขาถามมาว่าใส่ต้องแบ่งแยกด้วยในเมื่อดัดฟันก็เหมือนกัน น่าจะห้ามไม่หมด
ครับ
แล้วผมมีข้อสงสัยปุ๊บผมในฐานะคนที่ก็ เรียกว่าหาคำถามมาบอก็ต้องมาไขข้อกระจ่างให้พี่น้องได้ฟังว่าเอ้าปนปือเหล่าการรบกวนมาบอกตอบคำถามนี้ให้กับผู้หญิงทั้งหมดแต่อีดัดฟันไม่ดัดฟันนะ
ครับ
ไม่ว่าอียังสามีหรือไม่ยังสามี
ครับ
และคนแต่ว่าสงสัยอยู่ได้รู้ครับเชิญมาบอกครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะด
ครับ
นะก็เดิมที่ประเด็นเรื่องการดัดฟันจัดฟันเพื่อความสวยงามนี้ไม่ใช่นะผมก็เคยพูดไปนานแล้ว
ครับ
นะว่าเป็นสิ่งที่ว่าทางหลักชะเราะห์ศาสนาได้ห้ามพี่น้อง นะเนื่องจากว่าเป็นการตักยีดคนคินละก็เรียกว่าไปดัดแปลง
เปลี่ยน
นะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาให้
เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ใช่
ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขา ไม่ยอมรับไม่พึงพอใจอะไรแบบนี้สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มา
ครับ ใช่ใช่
ก็เลยเรื่องที่เคยพูดไปพี่น้องนะ ทบทวนนิดนึงว่าผู้หญิงที่ไม่มีสามีที่มันใช่
ใช่ไม่มีเลยเป็นลูกสาวก็
เป็นลูกสาวก็ป่ะนี้ หรือสาวเก๋ แต่ว่าไปแล้วเนาะ ไม่มีสามีนี่ไอ้นี่ไม่อนุญาตถือว่าฮารัม ถ้าไปจัดฟันดัดฟันเพื่อความสวยงาม อันนี้ไม่ได้
คือฮารัมไปเลย
ใช่
ครับ
แต่ถ้าว่าเป็นผู้หญิงที่ว่ามีสามีนี่พี่น้องครับ ขึ้นอยู่กับ อีเซนนะการอนุญาตของสามีถ้าหากสามีอนุญาตให้กระทำก็ถือว่ากระทำได้ แต่ถ้าสามีไม่อนุญาตก็ถือว่าฮารัมไม่ได้ เนี่ยบางคนผมเคยแนะนำบางอย่างว่าเอ๊ะเป็นลูกสาวก็ตนอย่าไปดัดฟันเดียวก่อนถ้าให้ได้สามีก่อน
อ่า
แล้วก็ได้แล้วก็คอยบอกสามีของเราบอกผัวของเราว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันไปดัดฟันนะอันนี้ได้
อ่า อืม
นะ ซึ่งพี่น้องก็สงสัยว่าแล้วมันมีการแบ่งแยกกันแล้วหรือ
ใช่
ระหว่างผู้หญิงที่มีสามีกับไม่มีสามีนี้พี่น้องครับ
อืม
นี่เดี๋ยวจะอ่านให้พี่น้องฟังโดยสรุปว่า การดัดฟันทำเคี้ยวแต่งฟันเพื่อความสวยงามนั่น
อืม
ผมเน้นย้ำเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามนะ ครับ
คือไม่มีความจำเป็นใดๆตามหลักชะรีอะห์
อืม
แต่ถ้าว่าแต่งฟันดัดฟันเนื่องจากความจำเป็นเช่นมันเจ็บมันแตงเงือกมันเดือดร้อนมันเคี้ยวไม่ได้
อืม เคี้ยวไม่ได้กินไม่ได้อืม
หรือมันฟันทูนตรงซ้ำซีทุงออกมาอยู่กับเพื่อนไม่ได้มันอับอายค่าหน้าในสังคม
อืม อืม
ล้วนแล้วทั้งหมดนี่คืออนุญาต
อืม
นะแต่นี่มานี่บางใจคือกินได้บายดีก็มันพออยู่ได้แต่ว่าเอ๊ะ
ใช่ เอาเพื่อความสวยงามให้สวยเลย
หามันสวยเลย หลับเคี้ยวมันเป็นอะไร
หลับเคี้ยวขึ้นมา อืม
ดัดฟันหลับเคี้ยวแต่งฟันแต่งเคี้ยว ไอ้นี้พี่น้องครับนะมีการอธิบายดังนี้หนึ่งมันถ้าว่าผู้หญิงนั้นไม่มีสามีที่บางใจถือว่าฮาราม
อืมอันนี้ชัดเจน
ถ้าไม่มีสามีนะ
ห้ามไปเลย
เข้าภายใต้กรอบตักยีดคอนกินละการเปลี่ยนแปลงเพื่อยาดียันโครงสร้างที่อัลลอฮ์สร้างมา
อืม อืม
เหมือนฮะดีษที่ระบุว่าลานัลลอฮุลวาชิมาต วัลมุสตอชิมาตอัลลอฮ์ละนัดทราบเจงกับผู้หญิงที่ซัก
อืม
นายช่างนะมุสตอชิมานอันนี้คนที่ไปให้เพื่อนซัก
ก็จะไปเป็นอืม
ทำการซักผู้หญิงที่ไปให้เพื่อนก็ซักอันนี้ก็อัลลอฮ์ทราบเชง วันนามิซอตวันมุตะนัมมิซอตนะอันนี้ผู้หญิงที่ เป็นนายช่างที่ถอนขนใบหน้าบางอย่าง
อืม
เนี่ยไปแต่งต้นหลกคนหลกไรต่างๆตามใบหน้า
โอ้แต่ งคิวแต่งไรนะ อืม
วันมุตะนัมมิซอตอันนี้คือผู้หญิงที่ไปใช้บริการ
อืมถูกหมด
มันเพ
อืม
วันมุตะฟัลลิยาตลิลฮุสนีเนี่ยผู้หญิงที่ทำฟันทางฟันให้ห่าง
อืม
สมัยยุคยาฮิลียะห์พี่น้องครับฟันหางนี่เป็นที่นิยมสวยงาม ตาเนนปนี้ต้องไปทางให้มันห่าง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 เปื่อลิลฮุสนีเปื่อความสวยงาม
อ๋อ อืม
เนี่ย ถึงไอ้กอลูฮูวันมุตะฟัลลิยาตลิลฮุสนีนี่พี่น้องยุฟฮามูมินฮูอันนันมัซมูมา สิ่งที่ชะเราะตำนี้นั้น ที่ไม่ได้มังฟาอาลัตซาลิกลิอัจลิลฮุสนีคนที่ทำเพื่อความสวยงามนั้นไม่ได้
อืม
ฟาลาวิยตายัตอิลาซาลิกลิมุดาวาตินมาซะลันแต่ถ้ามีความจำเป็นเช่น เยียวยารักษาอะไรต่างๆไอ้นี่ยาซาอันนี้อนุญาต
อนุญาตได้
จากฟัตุนบารีเล่มที่10หน้าที่450มาถึง464เนาะ สองถ้าหากผู้หญิงที่มีสามีเลวของใจเนี่ย
อ่าเนี่ย
ตรงนี้พี่น้องต้องการ
ใช่ใช่
อันนี้ขึ้นอยู่กับการอีเซนของสามีพี่น้อง
อืม
ถ้าหากว่าสามีของเราอีเซนอนุญาต ทำเคี้ยวมังแต่งเคี้ยวมังจัดฟันมังดัดฟันมัง นะอันนี้ก็ถือว่าสามารถกระทำได้แต่ถ้าสามีไม่อีเซน
อืม
ก็ฮาราม
อืม
นี่คือทัศนะที่อัลอาซอนะ ทัศนะที่อัลอาซอบางอย่างคือซอฮ์เลือกว่าเปื่อนเลยฉับเลือกว่าเปื่อน
อืมอืมจับว่าอืม
แต่ที่พี่น้องบอกว่ามาเลยฮารามต่างเพศไอ้นั่นทุกเหมือนกันบางอย่าง
อืม
ฮารามมุตตะลักคนนั้นทุกแต่เป็นทัศนะที่
อืม
โดเอ็ม
เราแอบลงมา
นะ
อืมได้ได้
เป็นทัศนะที่โดเอ็ม
อืม
เหมือนระบุกล่าวในหนังสืออันมุฮิมมาต ฟีชะริรอฎอวัรรอฟีอีเล่มที่3หน้าที่148ของอิหม่ามอัสนาวี
อืม
บอกว่า นะบอกว่า วะอัมมันวัชมูนี่ถ้าการซักนี่ฟะฮารอมุนมุตละกอน อย่างผัวไม่ผัวอย่างสามีไม่มีสามีไม่เกี่ยวบางอย่าง
อืม ไม่เกี่ยว
ฮาราม
ฮารามไปเลย
วันวัชรูตาวัชรูล่ะ วะฮุวะตะฮดีดุอัตรอฟิลอัสนานวะตรกีกุฮา
อืม
เนี่ยคือไปหลับให้มันคม อัตรอปลายของฟันเนี่ยแต่งเคี้ยวทำให้บางทำให้พันนันปนี
อืมมันเกี่ยว อืม
กัลวัสลีบิชะรินโตฮิรินหุกมเหมือนกับโตเส้นผมที่สะอาด ผู้หญิงโตผมที่สะอาด
อืมเอาตัวผมอ่า
อินตะฮะวะกอดตะกัดดะมาอันนันวัสลาฟีฮิซะลาซะตุเอาจุฮินผ่านมาแล้วว่าการต่อผมมีสามวัจญะ
อืม
ต่อด้วยสิ่งที่สะอาด อะซอฮูฮาอินอาซีนาฟีฮิซาอวิไซยิดยาซา ถ้าหากสามี อนุญาตหรือนายทาสอนุญาตแต่เป็นลูกทาส
อนุญาต อ่า
ไอ้นี่ยาซาถือว่าอนุญาตวะอิลละฟาลาแต่สามีเราผัวเราไม่อนุญาตก็ถือว่าทำไม่ได้
อืม
นี่เรื่องการต่อผมบิชะรินต่อฮิเรนโดยผมที่สะอาด
อืม
ไม่ใช่ผมของมนุษย์ นะไม่ใช่ผมของสัตว์ที่นายิด
อืม
นี่ขึ้นอยู่กับอีเซนของสามี
สามี
นี่ตามศาสนาที่อาซอนั่น
อืม
ตกลงฟายากูนุวัชรุนอัสนานไอดอนฟีฮิฮาซัตตัฟซีนก็เลย การหลับฟัน แต่งฟัน
ฟัน
จัดฟันดัดฟัน
ครับ
เช่นเดียวกันพี่น้องกับเอาหลักการตัฟซีนสามวัจญะนี้ไปใช้เหมือนกับเรื่องต่อผม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้บ่งบอกว่าทัศนะที่อาซอนี่ก็ ขึ้นอยู่กับการอีซินของ สามี
สามีอืม
เนี่ยเลยก็ตรงกับกิตาบซาบิไลเล่มที่1หน้าที่59ถึง 60บอกปนี้เนี่ย
อืม
Adapun hukum pengasuh gigi dan menjami dia dan menjarangkan dia ไอ้ฟันนี่ไปหลับทำให้เป็นคมทำให้ห้างทำให้มัน สวยงาม
สวยงามขึ้นมา
Maka iaitu seperti hukum menghubung rambut dengan bulu atau dengan rambut yang suci
อืม
เหมือนกันกับการต่อผม โดยผมที่สะอาด Maka iaitu haram atas lelaki haram บนผู้ชายทำไม่ได้ Dan atas perempuan yang tiada bersuami ผู้ชายไม่ได้เหมือนกันนั่นเวลาฟันทำเคี้ยวอะไรก็ดี
อ่าใช่
เลยครับผู้หญิงที่ ไม่มีสามี
สามี
ฮาราม Dan demikianlah haram yang demikian itu เช่นเดียวกัน haram atas perempuan yang bersuami ผู้หญิงที่มีผัวก็ฮาราม
อืม
Dan atas sayo perempuan ทาสหญิงก็ฮารามแต่เงื่อนไข
อ่า
jika tiada dengan izin suaminya atau tuannya
อืม
ถ้าหากว่าผัว ไม่อีเซนนายทาสไม่อีเซน
อ่า ในถาดแมกเซนอืม
เนี่ยจากตรงนี้พี่น้องกับถ้าหากว่า สามีอีเซนอนุญาตก็สามารถที่จะ
ก็ทำได้
กระทำได้เพื่อความเรโดพึงพอใจของสามี
อืมของสามีอืม
เนาะ
อ่าก็
พอที่จะเข้าใจเนาะ
พอจะเข้าใจครับผมนะ
จากหนังสือซาบิไลเล่มที่1 หน้าที่59ถึง60พี่น้องครับ
สามีอะไร ก็เรียกว่าพอจะสรุปได้ว่า คนที่ สงสัยว่าใส่แต่ว่า ไม่ฮารัมไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้แหละหลักฐานก็คือบาบอกไว้แล้วก็ไปดูได้นะเพราะว่าผู้หญิงนั้นตั้งว่าอยากจะแต่งให้สวยดัดแปลงฟันหรือว่า
ครับ
ต่อผมนะก็
ไอ้ได้สามีก่อน
สวามี ให้สามีก่อน
ได้สามี
และก็ให้ขออนุญาตอีเซนอย่างถูกต้อง
ครับ
พูดมาถึงตรงนี้แสดงว่าผู้หญิงแต่ว่าแต่งงานนี่แสดงว่าไล่เรื่องแต่ว่าหลุดไปมากันนะ
ครับ อัน
พอเขาอยากจะผัวให้ก็สามีให้ก็โอเค
ได้
นะในเมื่อเข้าใจแล้วรอบนี้ก็ ต่อไปก็ทำให้ถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่ว่าโฆษณาให้ผู้หญิงมีสามีหรอกนะ
ครับ
แต่ว่านบีสนับสนุนนะ
ครับสนับสนุนนั่นแหละ
การนิกานี่ นะการนิกาไม่ว่าอยู่ให้เศร้าเก๋หรือว่าอยู่ให้นุ่มเก๋มันไม่สมควร
ครับ
นะสมควรที่จะนิกาแต่งงานอะไรก็ทุกอย่างก็อีเซนจากสามี
ครับ
เมื่อพี่น้องเข้าใจเลยดูคลิปนี้ก็ ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับผมก็อยากบอกทิ้งท้ายคลิปนี้เพื่อพี่น้องเล็กๆน้อยครับผม
ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะ หวังว่าประเด็นดังกล่าวนะคงจะทำให้พี่น้องได้รับความกระจ่างแจ้งเพื่อวัตถุประสงค์เป้าหมายก็คือ ให้เราได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักการศาสนาเท่านั้นเองนะ
ใช่ใช่
เพื่อความปลอดภัยทางดุนยาทางอาคิเราะห์เนาะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อย่าได้ไอแครัตครับ